เอา
เจ็บ
กระโดดคือค้างเลย
อืม
กำลังยืด
โอ้ยมางามคักเทลูก โอ้ยหุ่นดีเอาหน่อยหน่อยเอาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวนะให้ลูกพี่แม่ทายนะลูก
<laughs> แม่แล้วตื่นเต้น
เอาแม่น่ะเบิ่งแต่ได้โทรศัพท์ เออไอ้นี่จะมาเอาก่อนขอดเจ้าเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
อีหลาไปขอบายเลยลูก
เอาไปบายได้ค่ะ
<laughs>
ลูกจะมันจบมันงามคัก
อีแม่มาจะใส่ค่ะ
มันซ่อนหลาย บ้างแต่ได้โทรศัพท์ น่า
มันหมาน
มันหวานมันหวานมันแม่เอ้ยติดตามตลอดมากหลายเพื่อนนี่แหละที่ได้เห็นโตจริง
เสื้อแรกวะแม่
เพื่อแรกบ้านไม่ไปใช้บ่ได้ไกล
ยังรักลาเฮียง
เออหักแข้งลูกเห็นยังแม่เบิงมัด
เออ
มันใช่อ้ออยู่นี่
เออถามว่าใครอ่ออยู่ป้าด
เออได้ถ่ายรูปคุ้มค่าแล้วแม่
สุดสุด
แม่ว่าอันอันตาลี่นี่เห็นไหมแล้วอินไลน์มาแล้วลอยมาก่อนแม่
แม่กะอินลาว่า
พี่พร
โอ้ไม่ได้ติ๊บมือแรกไม่ค่อยใจติ๊บนะ
เสื้อมันน้อยลงเหรอหรือตัวเองอ้วน
ก็จะได้บายนะเว้ย
พ่อเอกอยู่ไหนพี่หมอน พาเราเย็นรถไปจอดนอก
อีเปิดบ่แม่นหิวข้าวบ่
เบื้องเราบ่ได้หรอก จอดนี่
ออกเนี่ย
ไม่กินเหรอเด้ปิ้งสิน
บ่ เอาซัมพ่อซีนเสียบ่
หาคุณแม่มา
มื้อนี้มีเมนูอีหยังบ่
กินสอง
ถือซอย
ค่ะ
น้อง
มาเดี๋ยวถือมาอีกอะไรกระเป๋า
ซื้อทาวน์เฮาส์ไว้หนึ่งหลัง โอ้
เป็นพ่อเอกบาท
ออกมาแล้วชวนไม่ไหว
อีหยังนะ
จักอี
อีหยังลูก
กำลังซ้อมเมาเกินร้อย
เมาเกินร้อย เมาเอ็มร้อย ซื้อรถเก่า
เอา มาจะใส่แม่ เบิก
มาแม่พ่อ
ไปมีนเบิก แม่แล้วว่าถาม
แม่เขาเป็นอย่างใส่รองเท้าสีขาวสี
แม่แล้วว่าหาถ่าหาหญิงเนี่ย
ไปคือคน
เออนั่นพนักงาน โอ้พนักงานคนนี้
โอ้ยคุ้มมากนะคะ
อ่าโอเคอยู่นะ
เออใช้ได้ใช้ได้
เออใช้ได้อยู่นะนี่
เออถือ
เหมาะมากเลย
ปิดบ่ปิดดากบ่พี่พร
เออต้องถามพ่อเอกว่าจะเอาอะไรลงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมาะมากเลยคนเนี้ย สันใหญ่ดี
ปิดได้ก่อน
บอแล้วไม่ได้เอาอย่างเราแจกไม่
พี่ว่าดู
เหมาะมากเลย
เขาแล้ว
คนนี้ดูดีมากเลยเพราะสันใหญ่ดี
ใช่ค่ะ
แค่ที่สิว่าดูดีสิ
สันใหญ่มากเลยเหมาะสำหรับแบกข้าวสารมากเลย อุ้ยอันนี้ยิ่งใหญ่
อุ้ยอุ้ย ไม่ถึงที่หลัง
ไม่
ดูหน้าตาด้วยนะคะ ดูหน้าตาด้วยช่วงนี้
เกือบก็มา
แม่เจ้าคือบ่ใส่เกิบ
เซ็กซี่ได้เห็นบ่
เจ้าคือบ่ใส่เกิบ
ไม่กูคอยเอฟเสือจะเอาไปให้ป๋อมแปมใส่ท้ายคอนเทนต์นะ
<laughs>
ไปไปไปไหนเต็นท์ล่ะ
มื้อนี้มีผมหยองมาพร้อมเด้อแต่บ่ได้เอามาปะ
เอาจ้างลูกพี่สูเดจ้าง
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอ้าเฮาคือมาสปอ
คุณเนี่ย
เออมาอยู่คือคุณกัน
เอาเร็วๆฝ่างาง
โอ้ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาบนแปง
จักทางหัวทางซ้ายอยู่ทางใดก็บ่เข้าใจคือกัน
เอาเลี้ยว
คุณแม่กินข้าวหรือยัง
ถือดีๆหน่อยเนาะ ไหนเนี่ย หน่อยมันลากพื้นอ่ะ ได้ได้
เดี๋ยวไปหาไปหน่อย
เก้าอี้ก็ไว้นี่ละ สิมานั่งอยู่นี่ล่ะ
สองพันเด้อเก้าอี้ตัวนี้เฮ็ดของเราเสีย
ห่วย เป็นตาย้านแท้
กระเป๋าไปไว้กัน
บรรยากาศค่ะพี่น้อง โอ้ยคึกคืน สุดๆ ไปอีกแล้วน้อยๆไปอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะขนก้านละร้อยแปดสิบบาท
จะสี่โมงครึ่ง
ฮะ
แต่จะสี่โมงครึ่ง
ตั้งแต่สี่โมงครึ่ง
ไปเบิ่งอันสู้กัน ซุ่มทั้งนั้น
มีจักคนแม่คอตุ่ม
สามห้า
ว้ายต้องเตือนเบอร์โทร
ประมาณ คอสตูมประมาณสิบ
สิบคน ปาดคอตุ่มสิบคน ลงไปโหลดเดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งย้อนหลังเอาดอก อีแม่จะสิพาลาไปไสนี่
แล้วอ่ะ
ส่วนนุงอิงไปหากินข้าวขนมกันนะ
หายเพิ่นเป็นเนี่ย
ซื้อรถเก่าตอนเริ่มดัง
อันนี้เด็ก
ดูมีกินเขาอยู่
อลิจืดหลาอะไรพร้อม
เดี๋ยว
แปมมาจะละหาบ่หันจักเทื่อ
แปมอาบน้ำยังเดี๋ยว
บ่ เพิ่นขายบัตรไปนี่หรือว่าเพิ่นบ่ได้ขาย บ่ได้ขายเด้นี่
สีขาวมันเหลืออยู่ใส่เดียวเลย
ไปลองเดินพระเอกจ้ะ พระเอกแล้วให้กับเขาอยู่ อยู่ขวาไปล่ะ เฮ็ดหยังบุ
ตัวละสามร้อยห้าสิบจ้ะ น้องบัวลำพู เอาเอาเบอร์ใดจ้ะพ่อ
สวัสดีค่ะ เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาค่ะหนึ่งตัวสามร้อยห้าสิบสองตัวพิเศษเจ็ดร้อย
ลดราคาอะไรครับ
ลดตั้งห้าสิบบาทเลยนะคะพ่อ
M เหรอคะ บอมี่จ้ะ
สอง X บอมี่
สอง X บ่มีมีแต่สาม X
เบอร์ M
M มี
คุณแม่แจ้งได้เลยนะคะ
M มีน้ำเงิน
คุณแม่เขาก็จับสีน้ำเงินแล้วเมื่อกี้
มีน้ำเงินกับเขียว M มี เอ็กซ์ แอล อย่างเดียวครับ
เอ็กซ์ แอลมีค่ะ แต่ไม่มีสอง
มาแล้วค่ะ
ไม่มี สอง เอ็กซ์ แต่ว่ามี เอ็กซ์ แอล ค่ะ
ต่อแถวเลยค่ะ ต่อแถวเลย
มันจะแน่นนะคะ
แน่นค่ะ ใช่ มันจะแน่นอยู่เลย
สามเอล
ขนาดสอง เอ็กซ์ ก็อยู่
แล้วก็มี สาม เอ็กซ์ แอล ไปเลย
<laughs>
น่าจะได้อยู่นะ สาม เอ็กซ์ แอล มีสีขาวกับสีเหลือง
ลูกหลานเดี๋ยว อันนี้ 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 เอ็กซ์ แอล เหรอครับพ่อ อันนี้ L นะครับพ่อ ไม่มีเหลือแต่สีแดง ใช่
น้องพี่ประเดี๋ยวอยู่ใส่ป๋อมแป๋ม
พี่ว่าเดี๋ยวพ่อนมาหอด แล้วมากวนมู
เล่นมึงนี่เลยเป็นมาเนี่ยมืออื่นน่ะ
เย่
โอ้พรุ่งนี้
ตรงนี้เลย
จาน
ใช่จ้ะ
ลำเพลินโชว์เล่นอยู่
อุ๋งอิง วิ่งมาเล็กหน่อย ตาเอ๋ คนสวยเอายิ้มหวานเลย ยิ้มหวานจังเลย คนสวย
หึหยัง
คนสวย
เดี๋ยวปจ้าสีเขียวกับงามเด้อ
คนสวยมาดูพี่อิงอิงเหรอ
อุ้ย
งามอยู่เด้อจ้า
ยิ้มยิ้มดีแท้ว่าเพิ่น
เอ้าข้อบิดพอดีเลยเจ้ากระเด็นให้มันหันหามาทาง
คนสวย
อ่ะตึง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  อ่ะตึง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 
นั่น
อ่ะตึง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 
มันหันน้ำเหมือดเลย
อ่ะตึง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 
ยิ้มดีเว้ย
นี่นี่นี่ดูดูพี่คนสวยเนี่ย
คนสวย คนสวย
สวยไหมสวยไหม
เฮ้ยมันว่า
สวยไหม
<laughs> เลยค่ะพี่น้องค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ออกกล้อง